ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใช้งานของเครื่องรีด DeWALT นะครับ อันนี้เป็นเครื่องรีด DeWALT นะครับ ขนาดนะครับ 13 นิ้วนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ DeWALT นะครับรุ่น DW 735 นะครับ กินไม้ได้ขนาด 330 มิลนะครับ ตัวสีเหลืองครับเหมือนหุ่นยนต์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มอธิบายก่อนว่าตัวเนี้ยนะครับมันมีหน้าที่อะไร เครื่องรีดก็มีหน้าที่เอาไว้ปรับหน้าไม้นะครับ อย่างเช่นกรณีที่เรามีไม้มา ไม้เวลาเราซื้อมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ จะไม่เรียบนะครับ จะเป็นรอยมาเรื่อยๆรอยสีรอยปากการอยดินสอ รอยที่มันไม่ดูยังไม่สวยงามนั่นเองนะครับ เราก็ใช้เครื่องรีดในการปรับหน้าไม้ให้มันเรียบ ให้มัน เรียบลื่นนะครับ ให้ดูสวยขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันก็จะบางลงไปตามที่เราตั้งนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องรีด DeWALT นะครับ ราคารู้สึกจะอยู่ประมาณ 20,000 ประมาณ 24,000 25,000นี่แหละจำไม่ได้ละนะครับ คร่าวๆประมาณนั้นลองไปหาดูแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะครับ หน้าตานี่ดูล้ำมากนะครับ ดูแบบอนาคตมากนะครับ ตัวนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยตัวนี้เวลาซื้อนะครับ เขาจะแถมใบมีดมาให้นะครับ1ชุดนะครับ แล้วก็ให้สำรองอีก1ชุดนะครับ แล้วก็ตัวถาดเนี่ยครับสามารถซื้อเสริมได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ใบมีดสามารถเปลี่ยนเป็นแบบสไปรัลได้นะครับ ใบที่เป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ จะช่วยให้กินเร็วขึ้น ช่วยให้เงียบลงนะครับ แต่ปกติมันก็ ไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ในตัวนี้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองใบสไปรัลนะครับ ว่ามันจะเงียบขนาดไหนนะครับ เพราะว่าราคาเขาค่อนข้างสูง ใบสไปรัลถ้าสั่งเข้ามาก็อยู่ประมาณ 15,000 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงการใช้งานเลยแล้วกันนะครับ อธิบายแต่ละตัวก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ สีแดงนี่ยกขึ้นก็คือเปิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวสวิตช์ overload นะครับ กรณีถ้ามันร้อนจัดๆมันก็จะเด้ง เราก็รอให้มันเย็นแล้วเราก็กดตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ overload ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะสีแดงนี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้เอาไว้ตั้งระยะครับ เวลาเราจะกินไม้นะครับ ตรงนี้มันจะมีเหล็กอยู่ เห็นไหมครับ จะมีเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้เช็คระยะไม้ว่า เราต้องการให้มันกินเท่าไหร่ แล้วก็เอาไม้ซุกเข้าตัวตรงนี้ปุ๊บ เราไม้ยัดเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเข้าไปเยอะนะครับ เข้าไปประมาณสัก2นิ้วนะครับ แล้วก็กดลงแล้วก็จะรู้ว่ามันกินระยะเท่าไหร่นะครับ ปกติเนี่ยเครื่องรีดแทบทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับ จะกินได้ไม่เกิน3มิลนะครับ เยอะสุดก็คือ3มิล อันนี้หน่วยเป็นมิลนะครับ ไม่ใช่หน่วยเป็นเซนนะ หน่วยเป็นมิลนะครับ มิลลิเมตรนะครับ ก็ปกติแล้วก็เข้าไปปุ๊บแล้วตัวนี้ยกก็แปลว่ามันกินนะครับตัวแดงๆนะครับ ในหนึ่งรอบเนี่ยนะครับ อันนี้ผมลองหมุนดูเมื่อกี้นะครับหนึ่งรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสเกลบอกนะครับ ว่าเรา ตอนนี้ตั้งไว้ที่กี่เซน3 เซนนะครับ ตั้งไว้ที่กี่นิ้วก็จะมีสเกลบอกซ้ายขวานะครับ อันนี้อาจจะไม่เป๊ะอาจต้องมา adjust อีกทีทีหลังนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราทำงานผู้ที่เกี่ยวเครื่องรีดต้องมีเวอร์เนียนะครับ จะชัวร์สุดนะครับ ใช้เวอร์เนียจับความหนาเอานะครับ แต่ในตอนแรกก็ใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้มีตัวปรับรอบนี้ครับหมุนแล้วนะครับ ได้ประมาณ 2 มิลกว่าๆนะครับ ไม่ถึง 3 นะครับ อันนี้คือการเวลาจะเอาจะใบขึ้นไปลงก็หมุนอย่างเงี้ย หมุนขึ้นนะครับ ก็ไม่หนา หมุนลงก็จะกินต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะบิดได้ก็ต่อเมื่อตอนเครื่องทำงานแล้วนะครับ ถ้าเครื่องยังไม่ทำงานจะบิดไม่ค่อยลงพูดง่ายๆคือบิดแล้วไม่ลงล็อก เพราะว่าเฟืองมันยังไม่ได้ขยับนะครับ มันเหมือนเราเข้าเกียร์ทั้งที่รถยังไม่ได้ขยับ มันก็อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ ต้องบิดต่อเมื่อเครื่องทำงาน นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมถ้าเปิดเครื่องเสียงมันดังเนาะก็เลยอธิบายให้ดูก่อน ปกติต้องบิดตอนเครื่องทำงานนะครับ is running นะครับ มีไว้ปรับครับ ปรับอะไร ไว้ปรับการกินนะครับว่าตรงนี้เบอร์1นะครับ กิน179ครั้งก็คือกิน179ครั้งนะครับ ต่อ 1 นิ้วนะครับ ส่วนตัวเนี้ยกิน 96 ครั้งต่อ 1 นิ้ว แสดงว่าเบอร์2เนี่ย จะ feed เร็ว feed เร็วก็คือมันจะดูดไม้ไปเร็วมาก แต่ถ้าเบอร์1เนี่ยจะเดินช้าๆ เดินช้าๆคือค่อยๆไปนะครับ เพราะมันโดนไปตั้ง 176 179 ครั้งใน 1 นิ้ว อันนี้ 96 ครั้งใน 1 นิ้ว เบอร์2นะอ่ะเหลือตัวสุดท้ายครับตรงนี้ ตรงนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับปกติเนี่ย เครื่องรีดส่วนใหญ่จะมี stopper มาให้ stopper คือตัวเบรกนะครับ ของรุ่นนี้จะตั้งค้างไว้เลยนะครับ ตั้งค้างไว้เลย stopper ก็จะมีสเกลบอกนะครับ ตรงสีแดงนี่นะครับว่ากินได้ stopper ของมันเนี่ยได้หนาสุดเท่าไหร่นะครับ 3.2 นี่คือบางสุดของเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้กินมาได้บางสุดที่ 3.2 นะครับ แต่จริงๆเราไม่ต้องซีเรียส เวลาเรารีดไม้เราอยากได้บางกว่านั้น เราก็หาไม้มาหนุนครับ เบิ้ลไม้เอาแล้วก็รีดครับ ไม่มีปัญหา นะครับ เบิ้ลไม้เอา เบิ้ลไม้2แผ่นก็ได้ เอากาวยางแปะมันก็ติดมันก็บางละนะครับ เบิ้ลไม้เอาก็ได้นะครับ สามารถเอาได้บางกว่านี้ก็ได้นะครับทำ jig รีดก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปสอนในเทคนิคอีกทีนึง อันนี้นะครับ 3.2 นี่คือบางสุด ก็อยู่ประมาณ 1 กระเบียด นะครับ ถัดมาก็ 6.3 6.3 ก็ 2 หุนนะครับ 3 หุน 4 หุน 1 อันนี้ 1 นิ้ว นะครับ ตามลำดับพูดง่ายๆคือกินได้บางสุด 3.2 แล้วกันนะครับ เป็น stopper ที่เราใช้เบรกอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องเลยแล้วกันนะครับ เครื่อง นะครับ เสียงดังมาก <laughs> เสียงอาจจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ก่อนจะกินนะครับ เวลาเราจะเริ่มใช้เนี่ยครับ เราก็เอาไม้มาวางครับ วางเข้าไปนิดเดียวนะครับ พอให้ตัวก้านเนี่ยมันยกขึ้น เห็นไหมครับ ยกละ เรานี่ผมจะให้มันกินนี่1 มิลนะครับ ผมก็เปิดเครื่องครับ นะครับ ตอนนี้ใบไม่ค่อยคมนะครับ การคายฝุ่นนะครับ ดีมากนะครับ มี blower ในตัวนะครับ ฝุ่นปลิวไกลมากนะครับ อันนี้เป็นไม้ ash นะครับ ไม้ ash นะครับ ขึ้นชื่อว่าค่อนข้างแข็งในระดับหนึ่งอยู่ นะเป็นไม้นอกนะครับ แข็งและแห้งนะครับ ก็อย่างที่บอกเสียงจะดังนะครับ ใช้งานได้ดีครับ ได้ดีเลย ติเรื่องเดียวคือเสียงดังไปนิดนะครับเดี๋ยวผม รีดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝุ่นนะครับ เมื่อกี้ผมกินไปที่1 มิลเนาะหมุนลงหมุนลงครึ่งรอบนะครับ เริ่ม ครับกินที่1 มิล เสียงบาดใจมาก <laughs> เสียงได้ห่วยห่วยมากนะครับ นะครับ งานก็ เรียบเนียนนะครับ พอใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากใบไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับนี่ผ่านการใช้งานมาเยอะ เดี๋ยวเรามาดูการ maintenance นะครับ ดึงปลั๊กก่อนครับ เดี๋ยวเราจะ maintenance กรณีที่เราต้องการเปลี่ยน ใบรีดใบเครื่องรีดนี่ใบไม่คมแล้วนะครับ ให้ถอดครับเพราะที่ มีประแจแถมอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดออกมาปุ๊บยกออกมานะครับ หมุนครับ ตรงนี้จะเป็นหัวเขาเรียกอะไรนะ หัวดาวนะครับ ประแจ แบบดาวนะครับ ไม่ใช่หกเหลี่ยมนะครับ เอาหกเหลี่ยมมาหมุนเสียนะครับ มันจะเป็นหัวเฉพาะนะครับ ของเมืองนอก มี4ตัวนะครับในการหมุนนะครับ ครับน้ำหนักตัวตัวนี้นะครับ เขียนอยู่ตรงนี้ว่า 42 กิโลนะครับ เครื่องนี้หนัก 42 กิโล นะครับ นะครับ เรียบร้อยก็ยกออกมาครับ ถอดฝามาครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราเปิดฝาเนี่ย เราจะเปิดทำงานเครื่องไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีตัว safety ตรงนี้อยู่นะครับตรงนี้ไม่โดนไฟก็ไม่ติดนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะเปิดเครื่องแล้วให้มันเดินก็ต้องกดตัวนี้ เดี๋ยวมาแกะฝาครอบ blower นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่องอยู่แค่นี้นะครับมอเตอร์มีแค่นี้ นะครับ เป็นมอเตอร์น่าจะมีแปรงถ่านอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับเนี่ย แปรงถ่านเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้กับด้านนู้น นะครับ อันนี้ก็เป็น blower ครับผมไม่รู้ว่าเสียงมันดังเพราะ blower หรือมันดังเพราะไอ้ตัวเครื่องนะครับ แต่รู้เบื้องต้นว่าดังมาก ทีนี้เราจะมาถอดใบมีดนะครับ ก็จะมีตัว3ตัวนี้ต้องถอดนะครับ หมุนครับ หมุนตัว3ตัวนี้ วางก่อน เมื่อเราถอดเสร็จแล้วนะครับ ไอ้โต๊ะฝาครอบนะครับอุ้ยตัวฝาครอบมันจะระบุว่าให้เรายกขึ้นนะครับ นี่ครับในเขียนตรงนี้ เนี่ย open กับ close นะครับให้ตัวเส้นนี้นะครับถ้าเราจะเปิดเราถ้ายกท้ายกันก่อนนะครับปึ๊บขึ้นอย่างนี้ก่อนแล้วดึงออก นะครับอย่างนี้นะครับเราหมุนก็จะล็อกนะครับ เพราะตรงนี้มันจะมีเดือย ล็อกอยู่ มาดูใบเลื่อยครับใบมีด นะครับตัวนี้ใบมีดของเครื่องจะเป็นประมาณนี้ครับ ใช้ประแจตัวเดียวนี่แหละครับถอดทั้งงานครับเดี๋ยวถอดให้ดูเลย นะครับ ตรงท้ายนี่เป็นแม่เหล็กนะครับเอาไว้กรณีที่น็อตหลุดนะครับเห็นไหมครับ เวลาน็อตร่วงน็อตหลุดก็จะใช้แตะได้นะครับ ใบที่แถมใบที่ใช้ของ DeWalt นะครับเป็นใบ high speed นะครับไม่ใช่ใบคาร์บายนะครับอันนี้ประกับนะครับ ใบมีดก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีคมให้สองด้าน นะครับ เห็นไหม มีคมอยู่สองด้าน นะครับคมด้านนี้กับคมด้านนี้แต่เนี้ยใบไม่ค่อยคมแล้วนะครับ ดูรู้ได้ไงว่าคมไม่คมก็ดูครับถ้ามันมีสีเงินโผล่มาตรงขอบ นะครับเห็นไหมครับแสดงว่าเริ่มไม่ค่อยคมแล้วนะครับเหลือแค่คมอยู่แค่ขอบนี้กับขอบนี้ ตรงกลางนี้ไม่ค่อยมีคมละ นะครับด้านล่างก็เป็นแบบนี้ เป็นใบ high speed นะครับ ใบ high speed ข้อดีก็คือลับง่ายแต่ว่า หมดคมเร็วแต่ว่าของ DeWalt ไม่ได้ออกแบบมาให้ลับนะครับเพราะถ้าคุณลับเนี่ย นะครับมันจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าใบมันจะโผล่มาน้อยเกินไปเดี๋ยวดูตรงนี้ มันจะมีใบที่โผล่ออกมาหลังตัวโค้งของประกับนะครับ ใบตัวเนี้ย มันโผล่ตอนนี้มันโผล่มาประมาณ2มิลถ้าเราลับเนี่ยผมว่าน่าจะลับได้ประมาณสักครึ่งมิลน่าจะได้อยู่ นะครับครึ่งมิลน่าจะได้อยู่ นะครับแต่ว่า เขาเรียกระยะอะไรทุกอย่างก็จะเพี้ยนหมดเลยนะครับที่เขาตั้งสเกลไว้ นะครับแต่ก็ไม่จำเป็นก็ไม่แนะนำให้ลับนะครับเปลี่ยนใบอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับมาดูวิธีการเอาใบใส่นะครับ ก็ขั้นแรกก็เอาใบใส่ลงไปนะครับ ให้ตรงร่องนะครับมันจะมีรูอยู่แล้วก็มีสลัก2แท่งเป็นเดือยเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ประกับเข้าไปนะครับปึ๊บ เอาใบคว่ำลงนะครับอย่าหงายนะใบคว่ำลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ประกับแล้วก็ใส่น็อตนะครับ นะครับมีพัดลมอยู่ในนี้นะครับ มีใบ ละเอียดกับใบหยาบนะครับ ลงมาอยู่ในนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นรูที่ไว้สำหรับถอดแล้วก็เปลี่ยนแปลงฐานนะครับเปลี่ยนแปลงฐานเพราะแปลงฐานมี2ด้านนะครับเวลาถอดเราก็ถอดเปลี่ยนแปลงฐานได้ นะครับสรุปนะครับเครื่องรีดตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่หนึ่งคือไม่มีทักษะช่าง นะครับเพราะว่า คือพูดง่ายๆคือทุกอย่างมันออกแบบมาหมดละประแจ ตัวเดียว ขายได้ทั้งอันเปลี่ยนใบมีดก็เปลี่ยนได้เสื้อไอ้นี่อันเดียวไม่ต้องมาตั้งค่าตั้งใบซ้ายใบเอียงใบขวา หมดคมก็เปลี่ยนใบใหม่ใช่ไหม มีแค่เอาเข้าเอาออกระยะก็มีบอกอยู่ตรงหน้านี้ ดังนั้นเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่มี skill นะครับแต่ ต้องทำใจเรื่องเสียงนะ เสียงดังที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลยในบรรดาเครื่องรีดนะครับตัวนี้นะแต่เครื่องอื่นไม่เคยลองผมลองอยู่3ตัวนะครับเดี๋ยวรีวิว3ตัวให้ดู ข้อดีของมันก็คือรูปแบบ ล้ำสมัยราคาขายต่อไม่ตกนะครับแบรนด์ตัวนี้การันตีดูดีอยู่นะครับ DeWalt นะครับแบรนด์ก็ขึ้นชื่อในระดับหนึ่งแนวหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พวกการใช้งานของเครื่องดูแล้วน่าจะทนเพราะว่ามีตัว overload อยู่ละ overload นี่ข้อดีก็คือเวลามันร้อนจัดๆมันก็ตัดดังนั้นเครื่องไม่ไหม้นะครับมันไม่เหมือนเครื่องที่ไม่มี overload ก็คือไม่มีตัวตัด ถ้าเครื่องร้อนมากๆก็ไหม้ไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ในการใช้เครื่อง DeWalt นะครับพูดง่ายๆคือคนที่จะใช้เครื่องนี้ก็คือคนที่ไม่มีทักษะนะครับมีสถานที่ที่รับเสียงดังได้นะครับงานออกมานะครับงานที่ได้นะครับ งานที่ได้ถือว่าค่อนข้างจะ เรียบเนียนใช้ได้นะครับไม่กินหัวไม่กินท้ายนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับงาน perfect ครับ ติอย่างเดียวเสียงดัง